และเต็มไปด้วยงบประมาณสอดไส้แบบหน้าด้านๆ เอาจริงๆ ทุเรศมาก และไอคนที่โหวตให้เนี่ยไม่มียางอาย สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน พุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index หกสิบสอง จากเมื่อวานนี้ หกสิบสี่ นะครับ เรื่องแรกมาพูดถึง Truth Social Bitcoin อี ที เอฟ ล่าสุดเมื่อวานนี้มีข่าวว่าอะไร หน่วยงาน เอส อี ซี นะครับ ได้รับเอกสาร ไนน์ทีน บี โฟร์ เพื่อขอจดกองทุน อี ที เอฟ ที่มีชื่อว่า Truth Social Bitcoin อี ที เอฟ ซึ่ง Truth Social อยู่ภายใต้ Trump Media and Technology Group เป็นของครอบครัวลุงทรัมป์ และถ้า Truth Social อี ที เอฟ ได้รับอนุมัติจะหมายความว่าอะไร หมายความว่าคนทั่วไปสามารถลงทุนกับ Bitcoin ผ่านกองทุน อี ที เอฟ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อ Bitcoin ไม่ต้องซื้อ Wallet แล้วก็ได้ประโยชน์เรื่องของภาษีนู่นนั่นนี่นะครับ ความที่ลุงทรัมป์เนี่ยเพื่อนมี เอฟ ซี ทั่วโลก มีทั้งคนที่ในสหรัฐอเมริกาที่เลือกพรรค Republican แล้วก็คนทั่วโลกที่ชอบคอลุงทรัมป์เนี่ย ในอนาคต เอฟ ซี ถ้าจะเลือกระหว่างกองทุน อี ที เอฟ ของ BlackRock ของ Fidelity ของ Bitwise ของ Grayscale ง่ายๆเลย เลือกของ Truth Social Bitcoin Spot อี ที เอฟ และถ้ามีลูกค้ามากขึ้น กองทุนก็ต้องซื้อ Bitcoin มากขึ้น Win-Win นะครับ ทั้งนี้ข่าวเขาเขียนว่า ความที่การมีส่วนร่วมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับธุรกิจคริปโตเนี่ย อาจก่อให้เกิดความกังวลเรื่องความขัดแย้งด้านผลประโยชน์นะ ก็ตรงนี้เป็นไปได้และเป็นไปได้ค่อนข้างสูง เพราะอะไร คนอย่างคุณป้ามหาภัยอลิซาเบธวอร์เรนและทีมของแกเนี่ย ตอนนี้มืออาจจะหงิกเพราะจดเยอะมากอครอบครัวทำ อี ที เอฟ สามีมี meme coin ภรรยามี meme coin ลูกชายเป็นผู้ถือหุ้น รัฐมนตรีคลังมี Bitcoin รัฐมนตรีพาณิชย์มี Bitcoin และอื่นๆเนี่ยเพื่อน ลุ้นว่าเรื่องนี้ผ่านไปแล้วก็ smooth และกลายเป็นกองทุนที่โชติช่วงชัชวาลโดยที่ไม่มีใครมาสกัดดาวรุ่งนะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวที่เกี่ยวกับองค์กรของลุงทรัมป์ที่เมื่อคืนเนี่ยทำให้หลายคนงงเป็นไก่ตาแตก ข่าวที่บอกว่ามีการเปิดตัวเว็บไซต์ trump wallet dot com โดยอ้างว่า Crypto Wallet อันเนี้ยเป็นของ เอฟ ซี หรือสร้างขึ้นมาเพื่อ เอฟ ซี ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แถมมีการประกาศลุ้นรางวัลพิเศษ คนที่ลงทะเบียนล่วงหน้า อาจจะได้รางวัลมูลค่า หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็น Trump Token ผลปรากฏเกิดอะไรขึ้น ลูกชายลุงทรัมป์ออกมาประกาศปฏิเสธ แกบอกว่าองค์กรของคุณพ่อเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย อย่ามั่วนิ่ม Trump Organization has zero involvement นะครับ และแกก็บอกว่า แต่ใจเย็นนิดนึงนะ World Liberty Financial กำลังเปิดตัว Wallet อย่างเป็นทางการ นะครับ สรุปคือลูกชาย confirm แล้ว เรื่องนี้เรื่อง Wallet เนี่ย ครอบครัวไม่เกี่ยว แต่ของจริงกำลังจะมาให้รอแป๊บหนึ่งจบ นะ ทีนี้ต่อไปเราต้องพูดถึงเรื่องที่ทุกชาติทุกภาษาพูดถึง เรื่องที่หลายสื่อข่าวบางข่าวเขียนว่านี่แล้วหรือเปล่าจุดจบระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์ หลังจากที่ป๋าอีลอน มัสก์ออกมาทวีต แรงที่สุดเท่าที่ผมเคยแปลมา กับ หรือทวีตกระแทกกับพรรครีพับลิกันและกับลุงทรัมป์โดยตรง นะครับ เรื่องนี้เท้าความนิดนึงป๋าอีลอน มัสก์เราทราบดีตอนหาเสียงเนี่ยแกสนับสนุนลุงทรัมป์ บางสื่อข่าวบอกว่าแกใช้เงินสองร้อยห้าสิบล้านบางข่าวบอกใช้เงินรวมทั้งหมดเนี่ยคำนวณแล้วสองร้อยแปดสิบแปดล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสนับสนุนแคมเปญการเลือกตั้งของลุงทรัมป์ ตอนหลังลุงทรัมป์ชนะ บทบาทของป๋าอีลอนคืออะไร กลายมาเป็น เจ้ากรม หรือหัวหน้ากระทรวง โดช Department of Government Efficiency กระทรวงที่หัวใจหลักสำคัญ คือประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่ายของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา นะครับ หลังจากนั้น พอป๋าอีลอนเข้ามาแกก็ไล่ออกไล่ออกไล่ออกทำทุกอย่างเพื่อลดค่าใช้จ่ายรัฐบาล ในระหว่างนั้นเนี่ย ลุงทรัมป์แกก็ผลักดันร่างกฎหมายฉบับหนึ่ง ร่างกฎหมายที่คนรู้จักในนามว่า Big Beautiful Bill นะ ร่างกฎหมายฉบับนี้มันค่อนข้างกว้างนะมันมีในเรื่องของ เอ่อมาตรการภาษีการใช้จ่ายนโยบายในประเทศ รวมกันในแพ็กเกจเดียว ตรงเนี้ยผมจะไม่พูดถึงตัวเลขแต่จะอธิบายคร่าวๆเพื่อให้เข้าใจง่าย ป๋าอีลอน มัสก์ไม่ชอบร่างกฎหมายฉบับนี้ ร่างกฎหมายฉบับนี้สถานะตอนนี้ ผ่านสสแล้วและอาจจะผ่านสว ในวันที่สี่กรกฎาคมซึ่งสี่กรกฎาคมเป็น fourth July วันชาติสหรัฐอเมริกา อาจจะผ่านแล้วก็ฉลองวันชาติหรือเปล่า แต่ป๋าอีลอนเนี่ยไม่ชอบเพราะอะไรไม่ชอบเพราะว่า แกมองว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ใช้งบประมาณมหาศาล มีการยัดไส้แกใช้คำว่างบประมาณแอบแฝงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ไม่ได้ช่วยลดความซับซ้อนของระบบราชการ และสำคัญสุดเป็นเหมือนการเอาเงินภาษีอากรคนอเมริกัน ไปใช้แบบไม่คุ้มค่าในที่สุดจะเพิ่มหนี้สาธารณะให้กับสหรัฐอเมริกา นะครับ และเมื่อคืนนี้ป๋าอีลอนออกมาทวีต ในทวีตเนี่ยผมแปลเป็นภาษาชาวบ้านให้เหมือนจริงที่สุด ไปอีลอนพูดอย่างนี้แกบอกว่า เฮ้ย โทษนะ ผมทนไม่ไหวแล้วว่ะ ร่างกฎหมายฉบับเนี้ยมันใช้งบประมาณมหาศาล และเต็มไปด้วยงบประมาณสอดไส้แบบหน้าด้านๆ เอาจริงๆ ทุเรศมาก และไอคนที่โหวตให้เนี่ยไม่มียางอาย คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณผิด รู้ตัวว่าผิด จบนะครับ นี่เป็นทวีตที่แรงที่สุดเท่าที่ผมเคยแปลมาของไปอีลอน และถ้าเราดูในทวีตเนี่ยเพื่อน บรรทัดที่เขียนว่า disgusting abomination เนี่ย มันแปลว่าโคตรน่ารังเกียจ โคตรทุเรศเลย คำนี้ดูแรงมาก แต่จริงๆแล้วบรรทัดที่แรงเนี่ย คือคำว่า pork filled congressional spending นะครับ เพราะอะไร pork หรือหมูเนี่ยเป็นคำนาม fill เติม ed เป็น past tense เป็นกริยาช่องสาม รวมกันเนี่ย มันแปลว่า ร่างกฎหมายที่สอดไส้ มันเป็นคำเปรียบเปยในการเมืองสหรัฐอเมริกาว่า pork fill ยัดหมูเนี่ย ยัดเพื่อสอดไส้ผลประโยชน์ตัวเองยกตัวอย่างสมมติ สมมุติรัฐบาลร่างงบประมาณกลาโหม หรืองบประมาณอะไรก็ได้หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่มีสสที่แบบ ผมไม่โหวตให้นะ เว้นแต่ว่าพี่จะเจียดงบประมาณสมมติ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเข้ามาที่รัฐของผม จังหวัดของผม เพื่อผมเอาไปสร้างสนามกีฬาหรือสวนสาธารณะใกล้ห้างสรรพสินค้าของพี่ชายผม สอดไส้เพื่อผลประโยชน์ของเราไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นั่นคือประโยคที่ไปลอนใช้ pork filled แล้วก็แรงมากนะครับ ถามว่าเรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัว อาจจะดูเป็นเรื่องเกี่ยวอะไรกับโลกคริปโต ถ้ามันมีงบประมาณที่ต้องใช้จ่ายเยอะเนี่ยเพื่อน คือตรงนี้ผมไม่เจาะเรื่องตัวเลข พยายามอธิบายให้เข้าใจคอนเซปต์ แต่มีหลายสื่อข่าวพูดถึง ลองไปหาอ่านนะ ถ้ามันมีการใช้งบประมาณมากขึ้น ไม่มากก็น้อย นโยบายลุงเจริญต้องเปลี่ยน แกต้องปรับเปลี่ยนทิศทางให้เข้ากับนโยบาย และถ้ามันเป็นไปอย่างที่ไปลอนพูด ใช้งบประมาณสูง มีการสอดไส้เนี่ย มันอาจกระทบกับโลกคริปโต ทองคำหรือหุ้นหรือเปล่า เพื่อนๆที่ตามกฎหมายฉบับนี้ เราต้องเห็นต่าง คิดต่าง แต่เราไม่จำเป็นต้องสร้างความแตกแยก คิดไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Para tus papás. Ahora sí caíste.